สินวมลงมา
อ่ะ ไปเก็บมัน ป้า ต้องคนเฮ็ด
อืม
มันเป็นหน้าไพ่น้องนี่นะ
น่าจะประตู
ประตูอะไร
โอ้อยู่นี่ก็มีนะเนี่ยเห็นกอไหมมั้งมันอยู่
พระหานี่ก็หมุนกันง่ายนี่เนาะ
เลย
คนจักปี
ภาษา
เจ้าสามมีผัวจักตั้งแต่จักปี
ประมาณสิบสามนี่แหละ
สิบสาม
โอ้ เนาะ
มีอะไรรู้จักอันอยู่กับผัวนี่สิบสามปี อ๋อตอนนี้ เจ้าสาม อยู่กันสิบปี ยังมีลูกคนนี้เห็นปะ คนเดียวบ่ลูกเจ้านะ
บอ สามคน
สามคน
เลย
สิบสามมีลูกสาม
เก่งกว่าไอ้แล่นี่ สามคนแล้ว เจ้าสามปีมีลูกสามคน อยู่กับผัวตั้งแต่อายุสิบสามปี
เออ
อืม อืม แบบนี้พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ๆสุขคนเด้อก็ยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะรีทั้งสบุญพ่อพี่น้องเอ้ยกะตากะเกินนอนบ่เต็มอิ่มนี่แหละเพราะว่าทั้ง น้องพิงบ่สำบายเมื่อคืนนี่เนาะโดยกะเลยบ่ได้ นอนบ่เต็มอิ่มเป็นงอแงแน่แล้วก็ มื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยแดนให้แม่ตู้เอาถ่าเอาทั้งตาแม่เอาถ่าได้ มาทางบ้านสาวแตวเพิ่น ที่บ่ได้อันอยู่น้ำเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะ อยู่จนฮอดชื่อทีเนี่ยทั้งสบุนกับเผาเมื่อเอาน้องพิงเพิ่น เป็นไข่ทั้งคู่โทรมาว่าน้องพิงเป็นไข่แห้งให้เมื่อเอาน้องพิงเพิ่น ด่วนเด้อเพิ่นนะกะเผาเมื่อเอาเพิ่นเนาะโดย เลยบ่ได้อยู่แสดงความยินดีกับน้องแตวไว้พี่น้องไว้ วันนี้ทางสบุนก็ได้มาแสดงความยินดีย้อนดังเนาะ โดย มาแสดงความยินดีย้อนดังกับสาวแตวเพิ่นระบางเพิ่นได้ที่ได้ร้อนแล้วตอนนี้ทางทีมงานเนาะเพิ่นก็ได้มา แสดงความยินดีน้ำกันอีกพ่อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิเป็นหลายคนเติบอยู่วันนี้เนาะที่แน่ก็เห็นรถลุงเฮิมมาบุญเนาะ แล้วก็รถบัวเซียง โดยก็ได้มาอีกหลังจากที่ว่าซื้อที่ซื้อร้อนแล้วแต่ว่าสิฮอดขันใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยสิฮอดขันใดเนาะ น้องเพิ่น แรกๆนี่คือเน้นน้ำให้พี่น้องเอ้ยน้ำนี่ สำคัญที่สุดเพราะว่าแถบนี้บ่มีน้ำกอกน้ำก๊อกด้วยแถบนี้เนาะมีแต่ใส่น้ำนอง ใส่น้ำนองอย่างเดียวให้พี่น้องเอ้ย โดย อ๋อถ้าเป็นไปได้นี่มีน้ำให้น้องเพิ่นพอได้สูบ ได้พอได้ใส่เนาะ โดย ไปจานโอเคสำหรับคลิปนี้หน่อยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็จะได้เข้าไปเยี่ยม ทั้งสาวแตวแล้วก็ไปความแสดงความยินดีน้ำเพิ่นเนาะโดย อ่ะบาดนี้เนาะก็ประมาณสาวบ้านน้องแตวบ่นี่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่นี่เนาะ ใคร สนใจติดต่อหาได้หั่นนะเนาะมีเสา เปิดโทรเพิ่นอยู่นี่เลยสองสี่หกแปดเก้าเก้าต้นไว้พี่น้องเอ้ย เจ๊ยังว่าเสียงนะ
แม่มุดนะ
อ๋อไปหอยอยู่ต้นไม้เนาะมุด
เอามาติบแง่ปานนั้นบ่ว่าเสียงเจ้า
ติใหญ่มุดเต็ม
เจ้าห่อเข้ามาป่านนี้เพิ่นบอก
อ๋อพี่เอามาย่างไฟก่อนนี่
อ๋อ แม่น้องแม่น้องเปลว
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
โดยสบายดีห่อเข่ามา
อ บ่ทิพเข่าสาวจอย
โอ้
สาวแตว
เกี่ยวติบเข่าเจ้านะ
มุดได้
อืมบอกว่าค้างไฟก่อน เนาะ
ค้าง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 
ค้างก่อนค้างก่อน
โอ้มุดขึ้นเลยทั้งหน้า
เหาะแล้วนะ
ใหม่ติบเข่าเราพอแห้งเลยเนาะ
อ๋อหมดลืมอยู่ผู้
มุดได้
อ่าโดยอ่ะสบายดีเด้อบ่าวยาวบ่าวตรงมีบ่าวบุญ
สบายดีป๊อโต
เต็มมันนั่นเลยเนาะ
เคาะเคาะเคาะ
อืม
ขอขอ
หนึ่งเข่ามาลายแท้หนึ่งเพื่อนพี่นี่ เพื่อทีมงานเขาด้วยบ่ดิน้องเพื่อเฮ็ดดิ
โอ้สาวแตวนี่บ่ต้องห่วง
เพราะเสียงรถจักรเลยโอ้ต้องไปกวนรถแข่ง
ข่อยคิดว่าเครื่องอันเสียงยุ่นไหน
อ๋อ
เอาอีกเอาอีก
ป๊ากดรถ เฉียวไปหน่อยนึง
เสียไปนิดนึงบ่ โอ้ใส่กวนรถไปบ่ได้ไปใช่ไหม
หมดลายเนาะ
ต้องห้อยไว้เวนดาใส่กระซ้ำใส่น้ำเนาะ
เล่าบ่ได้ไปใช่เล่านะ
ไปใช่แล้ว
นี่ต้มยังวะยาวต้มมีบ่
ฟังกันเด้อ มีเงินสอง
เฮ้ย
ฮึบ ฮึบเฮ้ยมันก็เปิดไปเลยเฮ้ย
จะให้ดินด้วยเฮ็ดแท้
เฮ็ดเฮ็ดดีๆแล้ว
เอาขม
เอาให้ค่อยคือข่อยเว้าในกว่าเนาะ เออ
โอ้ต้มหน่อไม้ไร
ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้เบิดปี
หน่อไม้บดปีจืดหรือว่าหาแก้มดูค่ะ
ไปใส่ ไปใส่กับพ่อแต่หน่อไม้
แถวนี้ป่ะ
จะเราเราหามาบ่ดิ
นี่ได้ป่ะยาว ไอ้นั่นเราว่าไปแรกหารถหน่อยอยู่นี่
อืม
ได้บ่
เพิ่นบ่ได้เอา
ได้แล้ว
พอข้าอันห้ามหน่อไม้นี่จะว่าเอามาใส่คำบอกอยู่หั่น
แกงดูจืดบ่
แม่มาแม่มาหลักเที่ยง
บ่ละ
หน่อไม้เลย จะมักเจ้าเลย
เออพอเสียงนะว่าขอมีเจียวคักๆเราอะ คอยบัด
อ๋อกินกับหน่อไม้คักได้นี่
ตำจำเนาะจำเปรกเนาะเจียวเป
แม่
ไอ
รกตัว้ตัว
กินกับหน่อไม้
กินกับน้ำมันจักชั่วจังไรติ
กินกับกระปุ่นนะ
อืม โดยโห
อืม
จืดแล้วบ่
เดี๋ยว
อยู่แล้ว
เดี๋ยว โอ้มุดงาม
ตำเจียวคัก ฮะ ว้าวเจ้าก็ตึกละไหม
หมดละตึกกี่ไก่แม่นดิ มาตึกกี่ไก่ไก่นอนอยู่นี่พี่น้องเนาะ
มันไก่มันนอนอยู่
โอ้อันวันนี้สิบกล้านอนได้ใช่วันนี้
ใช้ก็ว่าพักขมิก
คนได้จิมันนั้นเออ
แต่จอยพาไปเก็บนะแม่
คือว่าพักมีวนดูได้เจ้างามน่ะ
เออ โดยโดยโดย
พักขมิกมากินกับนะแม่นี่
ไปไหม
โอ้อยู่ใช้กันนะ
นี่นะนี่ไปจอยไป
อืมไปไปเก็บก่อน อ๋อเลยไปเก็บผักกะมิกแล้ว
มาบุญว่าต้นใหญ่นึงเราอยู่นี่
ต้มใหญ่นึง
งามงามเลยว่านะ
โอ้มากินกับลาบได้เนาะ
เออ
โอ้ คน ใช่เนาะ
นี่เอาแล้วมาย่างไปนี่นี่นี่บางนี่ บาบุญ อยู่ไสน่ะต้นน่ะ เอ้า
เด้อมาตรงนี้ ป้าต้นหมุนปานนี้คุณบอก
ใช่ ฮะ
ก็บ่เห็นต้นมัน เอาบ่ไอ้เฮ็ดจังได๋จะเห็นฉันน้องประมาณนี้
ต้นขมิ้นอะ
เพราะว่ามี
เฮ้ย
แต่อยู่พุ่นหั้นมี
โอ้อ่ะสบายดีน้อง โอ้เอาน้องจอยเนาะ
เออ
เฮ้ยมันมีแต่ต้นมันคือบ่แม่นผักกะมิก
อยู่สักอะ
บ่แม่น
หัวแม่พักขมิ้นเด้นี่บุญเอ้ย
บ่บุญตัวเลยจ้างนี่
บุญ อยู่ไสนะ
คนแม่นี่นี่ ตัวเข้ามาหมุนป้าแล้วนี่
อย่าว่านะเราว่านี่นะเราว่าบางนี่ได้
โมเมนโมเมน
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
ตั้งนี่จังน้องจอย
บ่แม่น
เราว่างามๆเลยเราว่าบุญสิบ่ฮู้พุ่นบ่พุ่นบ่ปลายแดงๆพุ่นเจ้านะเห็นไหม ฮะ
น้องเห็นบ่หรือว่าเขาจะว่า
เจ้าอะ
โอ้ เอ้า
อยู่พุ่นหันมีได้อยู่
ไม่ใช่
ไกลปะ
บ่ไกล ไปบ่
ไปจ้ะไปไปเอาไป โอ้กินก็มันคักเลยเนาะ
กับกระปุ่นบ่
โอ้ยกระปุ่นก็ได้แก้ว
แก้วปลาลูกด้วยเนาะ
โอ้
แล้วก็นี่
โอ้
เฮ้ย
อืมอืม
นี่วะเต่า บ่เต่าเต่า พุ่นอยู่เต่าพุ่นไปไปเอา
ไกลวะ ไปไปจ้ะ
โอ
โอ้
้
เตาหู
เออ
เอาหมุนอยู่นี่
เนาะ
โอ้ยเนาะน้ำก็แข้งก็ขามันไง โอ
เคยไป้เอาแต่อยู่พุ่น
เอาค่อยไปเอาไปอยู่พุ่น เขาอยู่บนทางแบบนี้เนาะ ยังไหวอยู่ดีสองคนนี่ไปหาหน่อไม้บอกว่าไปน้ำนกอันนี้หน่อไม้น่ะ
เนาะ หัน หาเห็ดปวกนี่ โอ้โจดเนาะ
กี้ก็ย่างไหวอยู่ตอนนี้ย่างบ่ไหวเดี๋ยวนี้ เป็นนักก้อนนักกอย
เพิ่ม เพิ่มมันน้ำหนักขึ้นนี่เนาะ
แม่น ป้าเป็นทางไงเนาะ
ไวเนาะ
พาไปแน่เนาะกะ โอ้ประเทศย่างเพิ่นเผาให้บ่ เผาทาน
โอ
เออ้
แปลนนะครับว่าตรงนี้กัน
แม่น เป็นมุมือหน้าเป็นให้หน้าให้หยังได้เนาะเป็นฟ้าเป็นหยัง
เอ้า โอ้อันนี้บ่บ่บุญเนาะนะ แม่นดีนี่เนาะต้นบักใหญ่เนาะ
อืม จะเอาทางไหนคือสูงแท้เนาะ
เด้ตัวต่ำก็มีน่ะ งามลงมาน่ะ
น้องจอยพามาลงมาเดินป่ามานี่
ก็งามดีเลย บางคนแล้วก็
แล้วตั้งน้ำนี่หัวมือใช่นะ ป้า
เออ
พวกน้อง
ลงมาดิบ
อย่างที่จะบุญว่าสำคัญที่สุดคือน้ำไผ่แบบ
ๆแม่น
โอ้ยบ่ตรงมีเลยสูงแท้
เด้นี่ อ่านี่
เยอะเลย
จองเอานั่นน่ะ
ฮะ ขึ้นเอา ถ้าจะขึ้น
ยัง
คือยังก็เรานะ ฝนน้องฝนจะขึ้น
ขึ้นได้ป่ะ
เอาตัวตั้มมันเป็นยังเนาะ
เนาะนี่นี่งาต่ำๆนี่ บ่ได้ป่ะ บ่ได้เอาผ้ามาซ้ำเนาะ นี่เอาขึ้นบางต่ำๆนี่ก็ได้อยู่จ้ะเนาะ
ขึ้นบ่ไล่จะขึ้นแน่นอนว่ามันหมื่นได้ก็คือนี่
ทำเบิ่งค่อยจีค่อยจีนั่นนะค่อยจีนวบลงมา
อ๋อ เอาเจ็บมัน ป้า <laughs> น้องฝนเฮ็ดแล้วบาดนี้ โห เคยขึ้นอยู่อ่ะ
ขึ้นต้นทุเรียนอยู่
โอ้
บ่เจ้าเบิ่งกกก็ได้บ่ต้องถามว่าเคยขึ้นบ่เคย
จนเกลี้ยงติ
เกี้ยง
อ่า พี่ น้องแต๋วเพิ่น
แม่น
ต้นแบบต้นใหญ่ดิเนาะ
แม่น
กินกับป่นปลาป่นกบป่นเขียด กินอยู่บ่เจ้ากับกบเขียด
กิน
กิน มีหยังที่เจ้าบ่กิน
งูเอียน
งูเอียน โอ้
หมาแมว
หมาแมว โอ้เอื้อยหมาแมวเมื่อก่อนนี่เคยกินแต่ตอนนี้บ่ได้กินแล้ว
งัวควายกับบ่ปานใด
งูขั้วนี่บ่ปานใด อืม อ่ะน้องอันถ่าฮับเลยเราโยนลงมาค่ะ ฟ้าแสดงว่าเขาเจ้าคุดจิโร่พลึกอีนี่นี่ผมนี่
แม่น
สำหมูรุด
บ่ได้ไปเลย
เอาไว้น้องน้องใจ โอ้ เอาเรื่องพักมิกโดดเล่นย่างเลยทองบุญก็เล่นน้ำลังเลยนี่กะบ่ได้ว่าอย่างไรว่าน้องน้องเพิ่นไปยังว่าไปเอาพักมิกว่ะ ย่างไว้ดีเลย
โอ้เพิ่นต้องเอาผ้ามาหา
แมน โอ้ไว้ใจแล้วมันน่ะ
เนาะ
ซื้อรับศีลมา
แม่นแม่น
แต่เขาลงมาเอาพักมิก
ต้นไม้นี้
ใหญ่คักดี
อยู่พุ่นก็มีหลาย
บ่ ต้นใหญ่ไปสิบ่
ต้นน้อย
ต้นน้อยอืมขอโทษด้วยน้องเลยไอ้ขอนี่ไม่ โอเค บัดนี้ก็สิพากันมาไออยู่ที่ใหม่ไปแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
เต่าโฮมกันอยู่พี่ได้บัดนี้ ได้ที่ได้ร้อนนะก็ลักๆนี่คือน้ำแน่นอนน้องเนาะ
แม่
เพราะว่าน้ำบ่มีด้วยแถบนะน้ำก๊อกน้ำหยังคือเฮือนสาวน้ำฝนก็มีแต่ท่อ บ่ได้บ่ได้
นี่มาพี่มีสารน้ำพลอีกเนาะ
เออ
<laughs> ซื้อข่อยก็ซื้ออยู่ไทยก็ซื้อฝนนะข่อยก็
เออ
เห็นเวียกอยู่ไทยกี้ซื้อน้ำฝน แต่แต่หุ่นนะบ่คือกัน หุ่นคนละใส่เลย อืม อ่าวันนี้ วันนี้เขาก็มาแสดงความยินดีย้อนดังน้ำน้องแตวไปพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่บ่ได้อยู่น้ำ ที่สบุญก็เห็นแต่คู่เพิ่นโทรมาแต่รับบ่ได้รับสายเมื่อวานนี่ แต่พอได้รับสายตอนคู่โทรอัน ทายน้องแตวนั่นแหละ แล้วน้องพิงเป็นไข่แห้ง ดิวเมื่อเลย โอ้ อ๋อโธ่ คิดเห็นแบบอยากกินลาบสิ้นนอนเพียเลย
เห็นพักมีอ่อนเนาะ
ปนปลาดุกเอาดีแล้วฝนเลย
แม่น
ลงหันโอ้ยลูกก็ยังน้อยชับ <laughs> โอ้ยอย่าขึ้นได้น้องไอ้ตัวน่ะพอแล้วได้เออพอแล้วพอแล้ว
แม่นนะ
เออ อ่า
พอละสำนัก
อืม
เออพอแล้ว
ไอ้ น้องฝนนี่เป็นลูกไม่ตู้ที่ขายที่วะ
โดย
โอ้เป็นคนที่เท่าไรเจ้านะ
เป็นลูกหลาน
เป็นลูกหลานโมอยู่อันเรียกแม่บ่เจ้านะ
โดย
อืม เอาผัวคนในบ้านนี่บ่
บ่
คนบ้านอื่น
โดยอยู่บ้านแถวเมืองคง
แถวเมืองคงผู้
โดย
เอ้าคือไกลแต่ไปพ่อกันจังไดนี่
อยู่ไทยไปไทย
อืม
พ้อกันในในเฟซใน LINE นี่แหละ
โอ้
Yeah.
อืม ไป้าสันบาทดีมาต้องมีปะ
ได้แล้วบ่
ได้แหละ
ไปอันนี้
ไปบาทนี้
ได้เรียบร้อย
เดี๋ยวเมื่อพูดกรรมแล้ววะนี่
อืม
เป็นหน้าไพ่น้องนี่นะ
มาพบประตู
ประตูอะไร
ประตูที่ขายที่
ขายที่ เอาโมเมนที่จะมาสขายนะ
ก็แม่นที่ ของแม่แต่ว่าเราเป็น เราเป็นคนกำเงิน
โอ้แบบว่าไงว่าอยู่ร่วมกันแล้วเป็นพี่น้องกับแม่เจ้า
โดย โดยเราเป็นน้องของ พ่อ
เป็นน้องของพ่อ อืม อืมอืม เลยว่าเวลาขายเราเป็นคนกำเงินแล้วก็แบ่งกันสิบ่
โดย
ผู้บ่นุ่งเสื้ออันบอก
โดย
โอ้เสื้อหนังเลยเราเฮ็ดน่ะเนาะ เอ้ยก็บ่ได้อยู่เห็นดอกแต่ว่าเห็นในคลิป
โดย
ขนาดมารับเอาเงินยังบ่ใส่เสื้อ
โอ
เตาแล้วบ่นี่นะ
้
โดย
ถ้าสับปลาเราไม่ลายคุณเจ้าหานะ
อยู่ไกล
อยู่ไกล
โอ้อยู่นี่ก็มีนะเห็นกอไว้มั้งนี่
พระหานี่ก็หมุนกันง่ายเลยเนาะ
เลย
คนจักปี
ภาษา
เจ้าสามมีผัวจักตั้งแต่จักปี
ประมาณสิบสามนี่แหละ
สิบสาม
โอ้ เนาะ
มีอะไรรู้จักอยู่กับผัวนี่สิบสามปี อ๋อตอนนี้ เจ้าสาม อยู่กันสิบปี ยังมีลูกคนนี้เห็นปะ คนเดียวบ่ลูกเจ้านะ
บอ สามคน
สามคน
เลย
สิบสามมีลูกสาม
เก่งกว่าเอ้ยแล้วนี่ สามคนแล้ว เจ้าสามปีมีลูกสามคน อยู่กับผัวตั้งแต่อายุสิบสามปี อืม อืม แบบนี้พี่น้องเอ้ย คุณทั้งคุณก็กำลังกุกกัวอยู่ผัวก็มีมาแล้วแล้วทางน่ะ ย่าแล้ว ใส่กุ๊กเฮ้ยนะ
ยังนะ ฮะ ว่า
ให้ชุมเจ้าเห็นยังไงเป็นรักกินบ้านหรอบ่
เฮ็ดยัง เฮ็ดยังกินนี่
ไปเบรกได้สามเทื่อสี่เทื่อมาได้
ฮะ
โอ้โธ่
โดยสบายดีนะลุงเด้อ
โอ้ยสบายดี
ยังได้ยีดอกสามคนสี่คนที่เจ้านะ
เดี๋ยว
ได้ยีดอกเอ้า
ไปบ่พอฮอดห้านาที ยังคาเดียวนี่นี่หนีบ่รอด หนีบ่รอด โอ้ ที่เหลือ
กมิกบ่
ถือว่าเรียบร้อย
เอา
โอ้ยสบายดีเด้อ
ปีนขึ้นพูด
นี่ผลนะเนาะ
ปีนเลย
ปีนบอกว่าขึ้นอีกบอกย่าย่าย่าว่ะพ่อแล้วว่ะ
เลย พอพอฮะ
อืมอ่ะน้องกินแม่น้องบัดนี้
งามคักไอ้เนาะ
กินเอาเด้อนั่งเด้อกินเอาเด้อ
กินกัน อืมอ่ะชุมเจ้ากินก่อนเอ้ยกินอะไรเขาแล้วก็มาเมื่อกี้นี่
มาแม่แม่
มาบบุญได้กินเป็นงูแล้วเนี่ย
เอาเอา
โอ้เชียงหาไปจิ้มเขียวเรา
หนีบ่ทันว่าอยู่เดือผู้เดียวว่า
หนีมาท่าน
อ้าโธ่
เออเออ
ลาบเนาะ
อ่าโถ
ผักอะไร
อันนี้เน้นเขา
ฮะ
หนึ่งข้าว
บ่ปานใด
โอ้
กินข้าว
บ่มักกระปุ้น
เอ อ
หนึ่งข้าวเรา
มากระปุ่นก็เอา
เอามาฮะ
ตามถนัด
เนาะตามตามถนัดเลย บาทนี้
กับมิกนี่นะครับก็ดีเนาะเอา
คิดลาบชีนได้หวะเนาะ
อืม
เอามา ลาบไก่ก็คักได้สมุนเนี่ย
หืม ลาบไก่
ลาบ
ก้อยเนาะลุงเนาะ
ข่อยสิแบข่อยสิแบ่งเอาอยู่อีกหน่อย
ก้อย
ว่ามันงามดี
อืม
เมาอยู่ชูงอย่างนี้ได้
แม่นอยู่สูงเนาะแต่ว่ามันต้นใหญ่มา
เจ้าเจ้าเฮาจากไรจะแบบมีกองมิ
เอาเข้าไปหาเจ้าของที่มั้ย
จะไป
อ
โอื
ม้ แม่นนะเจ้าของที่
อยู่นี่ว่ะน้องแตวก็หาหมุนป้าไม่แต่น้ำผ้าเอ้ยหมุนเมื่อกี้นี่
เนาะ เนาะ
อยู่นี้นี่นะ
นี่ห้าสามผู้
ย่างลงไปไกลเติบนี่เพิ่นว่า
สมุนจะว่าว่ามัวดอกมาหมุนตัวไอ้ดีนี่คนว่าน้องแตวก็เล่นหา
เออ
บ่เห็น ข้าวนะ
ลงไปแล้วผู้
น้องพลน้องไปว่าอยู่เตาคุณวะ อยากไปฟู อืม เนาะ อ่ะให้น้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำบัดนี้
นั่น
ทางชิบนจะไปเอาขนมมาฝากกันทางไอ้น้องเพิ่นก่อนแป๊บหนึงเนาะ
นั่น
โดยอ่ะ อ่ะเนาะ บอกยาว
มาเลย
ปากเบิร์นแล้ว อิ่มแล้วบ่ เอ้ยลุงเฮิมมาเบรกตั้งในเทื่อแล้วว่ะนี่กระจึกกระเจยเมื่อกี้นี่
นี่บ่ทันแล้ว
จักจักเป็นได้ไดบุเฮ้ยคือใส่หน่อยเฮ้ย
เอากินน้ำหลังหมู่
เออ
ข่อยคิดว่าปลาลูกเลยครั้งแรกนะ
อันไหน
นี่
ไม่ยังนะปลากระป๋อง
โบแมน หมาก
หมากเล็ดฟ้า
หมากเด็บไหมหมากดินฟ้าเนาะ
หมักเด็กป้า
หมักเล็บผ้าก็มี
หมากเด็บฟ้าด้วยหมากดินฟ้ามันเอิญ
ลิ้นผ้าลิ้นผ้า
ดินฟ้าเนาะตะกี้ข่อยเอิญหมากดินมา
มันสีฟ้าเนี่ย
อืม
บ่มันอยู่สูง
อืม ว่าน้องแตวว่ามักกระปุ่นป่ะเจ้านะ
กินได้บ่
กินได้บ่อยู่ท้อง
มันมาอยู่ท้องเลย
ต้องกินข้าวกัน
โอ
ต้องกินข้าวก่อน้ แล้วก็อิ่มบัด
อืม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 
รสชาติจักเป็นยังไงลุงปรุงฮะคันว่ามันบ่หวานกับน้ำตาลใช่ได้เด้
แซ่บ
หวาน
ใช่บ่
เลย
หวานเฉย
อืมมาบุญเพิ่นบ่มักหวาน เพิ่นสิบ่นั่นดอกเพิ่นนะ
เอา
อืม
ขอสันวาชีแล้วพี่น้องได้ลุงเอานี่ไปให้ประตู
โดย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 
โดยโดยไปก่อนได้สบู่เด้อ
โอเคลูกเอ้ยโดยโดยมิถ้าเราเฮากะสิได้กลับปะได้ซะลูกเอ้ย
โดยเอาสิเมื่อเลยน่ะ
มีเวียกอันนั้นเด้อ ไปซื้อเครื่องให้น้องสโบก่อน
อ๋อ
มื้ออื่นนะลุงเด้ออย่าลืมเด้อ
โดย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 
เอาข้อยก็สิลงคือกัน
โดยโดย
หาลุงกับลุง
ให้
ฮะ
ไปคือกันจ้อยเอ้ย
เพิ่นให้เพิ่นแบ่งกันบ่
โดยให้น้องเพิ่นแบ่งกัน
ลุงเขาเอานี่ไปให้ประตูก่อนเด้อ
นี่อ่ะ
แล้วน้องแต้ว
ไม่ให้ตัวนั้นน่ะ
ไม่ค่อย
นะ
อ๋อ
โดยไอ
แบ่งแบ่งกันกับมันน้องน้ำผลเนาะ
แม่นเอาไปต้อนลูกเรา
ไปแบ่งเอาพักกันนี่ก่อนเห็นพัก
โดย
เอาเลย
หนึ่งงาม
เอาเลยใส่ชงไง
อืม
เอาอีกเอาอีก
<laughs>
น้องเจ้ากะ
อืมเอา
เดี๋ยวจะ
ป้าไปสิไร
เนาะ ว่าบุญ
อืมมันบ่มีไปกินอ่ะ
บอกพอแล้วพอแล้ว
บ่มีไปกินแท้นะอ่า
น้องแต๋วได้ค่ะ บอกกิน
อ๋อ
เอ้าพอพอ
เดี๋ยวเรามาบุญแล้วบอกไปเด้
<laughs>
อืม
เออ
มันฝาดเนาะ
อืม
หากินกับอันนี้มันบ่เข้ากันนะ
กิน
กินไรแล้ว
ได้เด้อ คนทางหมอยาวกับจามเอาจามเอาทางนั้น
อยู่
ไม่ตู้ไม่ตู้เราไม่ได้อยู่เพื่อนมาใช่เนาะ
ไปบุญทุ่งเรือ
เดี๋ยวซื้อของเล่นมาให้อยู่อยู่
บุญซื้อเพื่อใช้
ลงเห็น
เออเมีย
มันนี่ไหน
โดย
โอ้
เอาสมมติก็
ลูกเจ้าก็ไปบ่ได้
โดย
ผู้น้อยผู้ใหญ่ไปบ่ได้
โดย
อืมบุญทรงเฮือโรงเรียนเมื่อไรเมื่อสุดท้าย
เมื่อนี่แหละ
ไม่เอา
นะเมื่อใดก็บ่ได้ไปได้สามมื้อนี้ ไปบ่แต้วเฮา
อืมบ่ไป
บ่ไป
บ่มักไป
บ่มักไป ดีแหละถามลองเบิ่ง ลองลองเบิ่งว่าน้องเพิ่นสิตอบว่าจังไดหั้นนะไปไปอยู่
บ่
บ่ไปแล้วบ่มักไปงานแบบนี้
เนี่ยเพิ่นไปบนเพื่อแล้ว
แม่นบ่
ไปบนเพื่อมา
สูงแล้วใช่
น้องเห็น
โรงเรียนบ่วันนี้
บ่มีใครตอบเลย
จริงมีรอบพันบาท
อืม
เขาก็บ่ฮู้หยังเนาะ
เขาก็พูดอย่างที่อืม โดย
บ่ได้ฮู้เลยว่ามีบุญ
ยังตั้งนั่งกับปุ่นจ้ำกับข้าวเหนียว
มัก
โอ้ มากนะ
อืม
ขอบคุณค่ะอืออืออยู่นี่
นี่ใหม่สม เอาวะ
บ่บ่ไว้อันกินอยู่นี่ด้วยน้องเอ้ย
บ่เนี่ย
อ่ะเนาะ
กินแล้วนี่ กินไว้หลายเพิ่นก็สิว่าอีก
โดย สิว่าบ่เคยกินบ่ติ
อืม
เรื่องของเขาแล้วน่ะบ่าบุญ
อืม
อืม โอ้ตังพุ่นกะ
เห็นได้จ้ะ เพิ่นบ่มัก
เห็นนั่นน่ะน้องแตวนี่คิดเห็นนานบ่ท้องมีเห็นน้ำกับปุ้นนี่บ่เคยกินกับ อันใดข้าวปุ้นจักเทื่อมีแต่จ้ำกินกับข้าวเหนียวก้อยกับข้าวเหนียว
แซ่บ
ไอ้สาว ลูกอันปลาตุ้ยอะเนาะสาวสอนนะ โอ้เห็นน้องสดแล้วไปฉันมีแต่ว่าทางเอื้อยกลับมาแสดงความยินดีนะเมื่อวานนี่อ้าโตเนาะจากชื่อที่ชื่อดอนแล้ว ยังก็ของก็ตกลงจากยุ่นบ่เมื่อวานนี่
โอ้ หล่นมาจากอเมริกา
คือว่าน้องฝนย่านไม่ง่ายบ่ <laughs> หล่นอยู่ใช่อ่ะน้อง
ให้เห็นในป่า
ใครเห็น
โอ้เพิ่นเพิ่นซักไว้อยู่ห่ะ
เจ้าบ่
อืม
บ่
ใครเห็น น้องน้องแตวบ่
เตียงวะ
เอาเตียง
โอ
เอามาจากป่า
้ อืมอืมหล่นอยู่ป่าเลย <laughs> เลย ไปฉันด้วยขอตัวกลับก่อนเด้อน้องเด้อโดยอ่ะสบายด
โดยโดยอ่ะสบายีดีเด้อ
เนาะโดยสบายดีเด้อทั้งสามหนุ่มทั้งพุ่นโดยไปโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยทั้งสบุนคอตัวเดินทางก่อนบาทนี่ อ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุนก็จะได้ขอตัว ไปเวียกก่อนเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุสุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับน้องแตวที่ได้ที่ดอนตอนหญ้าแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขาก็ ดีใจกับน้องเพิ่นเนาะน้องเพิ่นก็กำลังมาทางป่าทางรอนแต่ว่าช่วงนี้ช่วงเพิ่นพักกินข้าวกินกับปุ่นกันอยู่เลยมีแต่ว่ามีโอกาสเพื่อนพี่น้องเอ้ยถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะช่วยน้องเพิ่นก็คือ น้ำเนาะบัดนี้เนาะ นี่คือน้ำใส่เพราะว่าน้องเพิ่นเอาไปเอาน้ำใส่นี่คือน้องอยู่รุมบุหมองที่สบุนไปเอาอันใด ข้าวปุ้นพุ่นเนาะ โดยป้าสำหรับคลิปนี้เท่าสบุนกาจะได้ขอตัวไปก่อนขอขอบคุณขอบคุณก็สู่ๆสุขคนเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อสบายดีสบายดี